อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวเนาะ ก่อนอื่นเราหารูปทั่วไปก่อนจำได้ไหมรูปทั่วไปของพหุนามดีกรีสองมันคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งใบงานก่อนหน้านี้เรากำหนดให้ a เป็นหนึ่งค่ะ จะทำให้เราแยกตัวประกอบได้สองวงเล็บง่ายๆก็คือ ข้างหน้าเป็น x กำลังสองก็เลยแยกเป็น x คูณกับ x แล้วเราก็หาว่าอะไรนะ คูณกันได้พจน์สุดท้ายก็คือได้ c และอะไรนะ บวกกันได้พจน์กลางก็คือได้ b แต่ณ ใบงานนี้นะคะ ข้างหน้าไม่เป็นหนึ่งแล้วค่ะ ข้างหน้าอิสระเลย แต่ว่าเราจะให้เป็นจำนวนเต็มไว้ก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ข้อหนึ่งกับข้อสองมันก็คล้ายกันเนาะ จริงๆแล้วมันคล้ายกันทุกข้อ แต่ว่าเดี๋ยวจะช่วยทำข้อสองละกันนะลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใหม่ๆ จากที่นักเรียนได้เคยเรียนไปแล้ว เราแยกออกมาเป็นสองวงเล็บแบบนี้ แล้วนักเรียนก็จะดูว่าข้างหน้าใส่อะไรนะ แล้วจากนั้นข้างหลังใส่อะไรนะ แล้วเราก็มาใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเนาะอ่ะเดี๋ยวครูจูนก็จะทำอีกใกล้กับ ใกล้ๆไกลๆเนี่ยออกมาให้เห็นกับตาเลยแล้วกันอ่ะก่อนอื่นเรามาดูขอให้ทุกคนเปิดใจรับวิธีนี้สักนิดนึงค่ะ อ่ะเราจะได้ว่า ข้างหน้าเนี่ยมี สามเอ็กซ์ กำลังสองให้เรามาทดครูจูนเว้นที่ไว้ให้เยอะเลยอ่ะ สามเอ็กซ์ กำลังสองเพราะฉะนั้นมันจะเกิดจาก สามเอ็กซ์ คูณกับ x นะคะ อ่ะข้อนี้เขียนเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าเข้าใจคือเข้าใจไปตลอดชีวิตเลยนะ สามเอ็กซ์ คูณ ถ้าเกิดว่าเรายึดเส้นนี้เป็นหลักค่ะ ถ้าอยู่ด้านซ้ายมือของเส้นนี้เขียนอะไรที่สองบรรทัดบนก็ตามให้เอามาคูณกัน เพราะฉะนั้น สามเอ็กซ์ คูณกับ x ก็จะได้ สามเอ็กซ์ กำลังสอง ต่อไป ข้างหลังได้ เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า จะเกิดจากอะไรอ่าถ้าคนฝึกทำมาเรื่อยๆ เจ็ดสิบห้า มันจะได้เป็น สิบห้า คูณ ห้า หรือ ยี่สิบห้า คูณ สาม หรือ เจ็ดสิบห้า คูณ หนึ่ง ซึ่งในข้อนี้ครูจูนเลือกเป็น สิบห้า คูณ ห้า พอ สิบห้า คูณ ห้า ปุ๊บ ก็มีคำถามอีกเอา สิบห้า กับ ห้า แบบนี้ หรือจะเอา ห้า กับ สิบห้า เดี๋ยวบอกวิธีนี้ก่อน มันต้องมีการคูณไขว้ เพราะฉะนั้นครูจูนเอา สิบห้า ไว้ข้างบน เอา ห้า ไว้ข้างล่างค่ะ อ่ะ จากนั้น สิบห้า คูณกับ ห้า อันนี้เอามาคูณกันจำได้ไหมที่บอกไว้เมื่อกี้ จะได้คำตอบเป็นข้างล่างก็คือ เเจ็ดสิบห้า จากนั้นทำยังไงต่อ ให้นักเรียนคูณไขว้ ข้างบนเกิดจาก x คูณไปหา สิบห้า ก็ได้ สิบห้า x ข้างล่างเกิดจากเอา สาม x คูณมาหา ห้า ก็ได้ สิบห้า x พิจารณาก่อน มี สิบห้า x กับ สิบห้า x พจน์กลางต้องการ สามสิบ เออ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมคะ อ่ะ พอได้เท่านี้ปุ๊บ เราจะใส่เครื่องหมายลูก เราไปดูตัวข้างหลังนะ มันได้บวก เจ็ดสิบห้า แปลว่าจำนวนที่มาคูณกันเนี่ย ต้องมีเครื่องหมายเหมือนกันก็คือ ถ้าไม่บวกทั้งคู่ก็ลบทั้งคู่ ตรงกลางจะเป็นตัวตัดสินได้ดีเลยค่ะ ตรงกลางบอกเป็นบวก แสดงว่าเราต้องเลือกบวกทั้งคู่นะคะ แปลว่าเราบวกคูณบวกเลยได้บวก และอันนี้ x คูณไปหาบวก สิบห้า ก็ได้บวก สิบห้า x สาม x คูณมาหาบวก ห้า ก็เลยได้บวก สิบห้า x ข้างหลังเส้นนี้ค่ะ ให้เอาสองบรรทัดมาบวกกัน ข้างซ้ายเอามาทำอะไรนะคะ มาคูณกันเนาะ อ่ะ เราสองบรรทัดนี้บวกกัน เราก็จะได้เป็นบวก สามสิบ x แล้วลูกสาวก็เช็คก่อนว่า เฮ้ย สาม x กำลังสองโจทย์มีไหม มี บวก เจ็ดสิบห้า โจทย์มีไหม มี บวก สามสิบ x โจทย์มีไหม มี นั่นหมายความว่าเราแยกตัวประกอบสองวงเล็บได้ดังนี้ลูก สาม x บวก สิบห้า กับ x บวก ห้า ค่ะ อ่ะ เราก็เอาไปตอบ สาม x บวก สิบห้า คูณกับ x บวก ห้า ก็จบ แต่ไม่จบ จบไม่สวย เพราะอะไร ตรงนี้แยกแล้ว สาม กับ สิบห้า เราสามารถดึงตัวประกอบร่วมได้อีก ก็คือดึง สาม ออกมา เราก็มาดูของเดิมเป็น สาม ดึงออกมา สาม คูณอะไรได้ สาม ก็คือคูณ หนึ่ง แต่มี x ก็เลยเขียน x ต่อไปของเดิมคือ สิบห้า สาม คูณอะไรได้ สิบห้า สาม ห้า สิบห้า แล้วข้างหลังมี x บวก ห้า คูณอยู่ ก็จบค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็ง่ายๆเนาะ หรือทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ แบบหนึ่งทำยังไง โจทย์มีอยู่ว่า สาม x กำลังสอง ครูจูนเอาตั้งแต่โจทย์เลยนะ บวก สามสิบ x บวก เจ็ดสิบห้า แล้วเราก็พิจารณาดูว่า เฮ้ย ตรงนี้มี สาม ตรงนี้มี สามสิบ ตรงนี้มี เจ็ดสิบห้า มันสามารถดึง สาม ซึ่งเป็นตัวประกอบร่วมได้ เราก็ดึงมาก่อนสิคะ x เราดึงไม่ได้เนาะ อ่ะ จากพจน์แรกมี สาม x ดึง สาม ออกมา สาม คูณอะไรได้ สาม ก็คือคูณ หนึ่ง แต่มันเป็น หนึ่ง x กำลังสอง เลยเขียนแต่ x กำลังสอง ต่อไปมีบวก สามสิบ สาม คูณอะไรได้ สามสิบ ก็คือคูณบวก สิบ x ไหนๆและใส่บวกเลยแล้วกัน พจน์หลังเป็น เจ็ดสิบห้า สาม คูณอะไรได้ เจ็ดสิบห้า ก็คือคูณ ยี่สิบห้า จากนั้นค่ะ เราค่อยแยกตัวประกอบของวงเล็บนี้ เนื่องจากข้างหน้าเป็น x กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาแยกแล้วเราแยกแยกได้เป็น x คูณกับ x จากนั้นดูข้างหลังอะไรคูณกันได้ ยี่สิบห้า บวกกันได้ สิบ ลูก ก็คือ ห้า กับ ห้า ดูเครื่องหมาย ตัวนี้เป็นบวก แปลว่าตัวที่มาคูณกันต้องเป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ ตรงกลางตัดสินบวกเหอะ อ่ะ บวกก็บวกใส่ไป จบ ถามว่าทำสองวิธีคำตอบเป็นไงคะ เท่ากันเนาะ ไม่ยากเลยใช่ปะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูข้อสี่กัน อ่ะ ข้อสี่ โจทย์มีอยู่ว่า เจ็ด x กำลังสองลบ เจ็ดสิบแปด x บวก สิบเอ็ด เนาะ ให้เราแยกออกมาเป็น สอง วงเล็บ อ้าว ก่อนอื่นขอทดก่อน ข้างหน้าคือ เจ็ด x กำลังสอง เจ็ด x กำลังสองทดยังไง ก็ได้เป็น เจ็ด x คูณกับ x เพราะ เจ็ด อ่ะ มันแยกได้แค่ เจ็ด คูณ หนึ่ง เท่านั้นเองลูก อ่ะ ต่อไป สอง บรรทัดนี้เอามาคูณกันได้เป็น เจ็ด x กำลังสอง จะมีเสียงภายนอกดังนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้างหลังเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันแยกได้แค่กรณีเดียวก็คือ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง แต่เราต้องดูว่าเราจะเอาอะไรไว้บน เอาอะไรไว้ล่าง มันต้องผ่านการคูณไขว้ด้วยนะ และตรงกลางตั้ง เจ็ดสิบแปด อ่า เพราะฉะนั้นหลายคนมองออกแล้ว เอา สิบเอ็ด ไว้ข้างล่าง เอา หนึ่ง ไว้ข้างบน สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด และก็คูณไขว้มาก่อน x คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง x หรือเขียน x ก็ได้ เจ็ด x คูณ สิบเอ็ด ได้ เจ็ดสิบเจ็ด x เอ๊ะ แล้ว หนึ่ง x กับ เจ็ดสิบเจ็ด x ส่งผลให้เป็น เจ็ดสิบแปด ได้ไหม ย่อมได้ใช่ไหมคะ อ่ะ พอได้แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก แปลว่าไม่บวกคู่ ก็ลบคู่ใช่ไหม ตรงกลางตัดสิน ตรงกลางตัดสินว่าติดลบ เพราะฉะนั้นใส่ลบคู่เลยลูก ลบคูณลบได้บวก ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ จากนั้นค่ะ อันนี้คูณขึ้นมาหากันก็จะเป็นลบ หนึ่ง x กับข้างล่างลบ เจ็ดสิบเจ็ด x พอเอามาบวกกันได้ลบ เจ็ดสิบแปด x อ้าวถามก่อน เจ็ด x กำลังสองโจทย์มีไหมมี บวก สิบเอ็ด มี ลบ เจ็ดสิบแปด x มี แสดงว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้อง เราก็เลยเอา เจ็ด x ลบหนึ่งกับ x ลบสิบเอ็ด มาตอบค่ะ เจ็ด x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสิบเอ็ด เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ